สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ เช้านี้กับเมนูอะไรทุกคน อ่ะ
ลง
เอาวันนี้วันวันพุธทำไมได้ใส่ชุดพละล่ะ
ก็เพื่อนเขาใส่ทั้งห้องเขาบอกให้ใส่ทั้งห้องก็เลยใส่
โอ้ยมันก็ไม่ใส่ประจำวันแล้วทีนี้เน่ะ
ก็เขาบอกว่าถ้าใส่ต้องถ้าจะใส่ก็ต้องใส่ให้ทุกครบทุกคน ถ้าไม่ครบก็
อันอันนี้มันตามใจครูหรือตามใจนักเรียนเนี่ย
ถามครูแล้วครูก็บอกว่า ถ้าจะใส่ใส่ได้แต่ว่า ต้องให้ใส่ทุกคนให้พร้อมกันทุกคน
โอ้ย
ห้ามแตกกัน
แล้วไม่ใช่ชุดประจำวันบ่สัน
ไม่รู้ว่าเขาให้ใส่แบบนี้ผมไม่ต้องใส่
นี่เมนูไข่ดาวว้า
เอ๊ะ
<laughs>
แม่มันเอาไม่ได้
โอ้ยมันลงทั้งหน่วยพี่น้องเอ้ย
เออ
ไม่ได้กินแล้ววันนี้ โอ้ย มันลงทั้งหน่วยเลยจะทอดกินทั้งหน่วย จะมีโอ้ย มีใส่ตะหลิ
ไม่มีใจนี้
ไหนเลย เอาละ ขลุ่นมันหลายนี้อย่าฟ้าปิดอย่าวุ้นมันจะไปขลุ่นมันหลายมันละแตะ
ก็มันติด ไข่ดาวกินทั้งเปลือกเลย
<laughs> ไข่ดาวกินทั้งเปลือก
ก็มันหนูแกะหนูปอกตอนหนูตอกมันอ่ะมันน้อยใช่ไหม พอละ แล้วพอดีเนี้ย
แต่บางคนเขาจะตอกใส่ถ้วยแล้วก็เทลง
พอตอกลงมันน้อยแล้วพอดีเนี้ยมันต้องใช้แรงแล้วมันก็หลุดออกมาเลย
มันจะให้กินทั้งเปลือกบ่
ก็อยากให้กินแล้วกรอบ
<laughs> ได้แล้วไข่ดาว หนึ่งฟองก็พอแล้วกินไข่ดาวแล้วก็กินนม
ใช่ มัน
นี่ทุกคน
ปิดแก๊ส
ไป อ่าวันนี้นะคะภารกิจให้กับป้าดานะทุกคน ก็พอดีป้าดาบอกว่า โอ้ยฮะ น่าจะไม่ พอนะคะทุกคนก็เลยถามว่ายังมีอีกไหมนะคะก็ขอเพิ่มอีกห้ากระสอบนะคะข้าวของเรา นี่นะคะเราก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงกำลังปักดำ เราก็เปลี่ยนนะคะจากข้าวที่เรามี มาเป็นค่าแรงให้กับคนงานอีกทีนะ โอ้วันนี้หมอกลงเยอะมากทุกคน มองไม่เห็น ภูเขาเลย เอาทุกคน เห็นไหม หมอกลงแต่วันนี้ไม่รู้ว่า วัน วันพระด้วยนะจะหมอกฝนหรือว่าหมอกแดดนะทุกคน โอ้เขาไปเก็บยางกันแต่เช้าเถอะเนาะ ได้รับทรัพย์อีกแล้วเขา มีแต่เราเราเพิ่งกรีดนะยังไม่ได้ นี่เข้ามากกตูมยังหมอกลงแรงมากทุกคน ถึงแล้วบ้านป้าดา เช้านี้มีคนอยู่ไหมเนี่ย เออเรายันมีกุมปีเรายันมีทันหอดเข้า เราก็เลยเอ่อสร้างตื้มมีห้าซอบว่าสัน
คนอีกแล้ว
<laughs>
อัน อยู่เก่ามากคือ ร้านมะนาว
โอ้พ่อหน้ามาวิวบ่
อันโต๊ะ
โอ้
อันไล่หมูป่า
อ
เออืเข้าไปไล่หมูป่าสองตัวก็เลย
ม โอ้
เออเลี้ยงไปตัว เออบ่มีไก่หรอก
เมื่อเขาไปกรีดยางมาได้หลานแต่เช้า
แม่นั่น ให้เพิ่นลูกอันนี้ไปหยอดน้ำกรดแล้วพ่อน่ะไปกรีดยางเออไปละอันเก็บยางให้ลุง้
โอ
อันเร็วการไปกรีดยางมันขึ้นบอกว่ามันจะตาย
<laughs> เออเขาเก็บยางเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
โอ้ต้นต้นยางหน้าเอามาทั้งเลยนี่
อันวิวสร้างมา
อ๋อ โอ้ยต่อไปจะไม่ได้ขึ้นเขาแล้วเนาะ
แม่น
จะได้เก็บที่สวนแล้ว
เออเฮ็ดเพิ่นสิปลูกเห็ดปลูกหยังไว้จาก
จ้าแมนปลูกต้นไม้ยางหน้าไว้กัมันใหญ่ซ้ำแขนซ้ำนี้แล้วก็เอาเชื้อเฮ็ดมาเซอ
แม่น
อืม เรียบร้อยส่งถึงบ้านแล้วเด้อ โอ้ยยางเขาหลายเลย พระอาจารย์นะคะวาน มาทำสิ่งนี้ให้ทุกคน ย้ายเต็นท์ลงมาข้างล่าง เอามันจังๆ โอ้ หนักนะทุกคน เพิ่นก็รอเสาเสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็จะเป็นขั้นตอน ต่อไปนะคะก็ หลังคา ตาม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 
เอางัดเอาจากนี้ ไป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 
เออพลาดแล้วสายไฟพลาดแล้ว
มา มาได้ที่เลิศอันนี้โอ้ย ลามเป็นมันมันยางลอกเลยนี้
นี่ค่ะก็ ช่วงที่ศาลายังไม่เสร็จเนาะก็ ของก็ขนมาตรงนี้ทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคน